สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Penny Overseas กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายในการย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะ ขอเกริ่นก่อนว่าเพนนี่มาโดยวีซ่า CR1 หรือว่าเป็นวีซ่าแต่งงานนะคะ วีซ่าแต่งงานตัวนี้จะได้รับเมื่อ ขอ apply ขอวีซ่าหลังจากที่แต่งงานมาแล้วไม่เกิน 2 ปีนะคะ ถ้าเกิดว่าแต่งงานเกิน 2 ปีแล้วค่อยขอวีซ่าจะกลายเป็นได้วีซ่า IR1 แทนนะคะ โอเคงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าใคร ขี้เกียจฟังรายละเอียดของเงินที่ใช้ไปในส่วนต่างๆนะคะ สามารถกด skip ไปได้ที่ท้ายคลิปเลยจะมีบอกราคารวมไว้นะคะ ค่าใช้จ่ายอย่างแรกนะคะ เวลาที่เราส่งฟอร์มขอ apply visa เนี่ย เขาจะให้กรอกฟอร์ม I-130 นะคะ ฟอร์มนี้ก็คือจะมีตั้งแต่รายละเอียดของเรา แล้วก็รายละเอียดของสปอนเซอร์ ของตัวสปอนเซอร์ก็คือสามีของเรา ตอนที่ไฟล์ฟอร์มนี้นะคะ ที่ส่งไปครั้งแรกเลยก็คือเราต้องเสียเงิน 535 เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยคร่าวๆนะคะ 17,600 บาท ค่าใช้จ่ายส่วนที่ 2 นะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้ดำเนินการในการสมัครขอกรีนการ์ดหรือว่าที่เรียกกันง่ายๆว่าใบเขียวนะคะ ใบเขียวตัวนี้นี่แหละจะเป็นใบที่เราได้รับเมื่อเรามาถึงที่อเมริกา แล้วก็จะเป็นเหมือนบัตรประชาชนของเราเลยว่า เราสามารถอยู่ในประเทศได้แบบถูกกฎหมาย แล้วก็สามารถทำงานได้นะคะ การที่จะเริ่ม process การขอใบเขียวนี้ จะต้องส่งฟอร์ม DS-260 เพื่อเริ่มขั้นตอนการapply ขอใบเขียว ค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมเท่ากับ 325 เหรียญ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ประมาณ 10,700 บาท ส่วนที่ 3 นะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เหมือนการตีว่าคนที่สปอนเซอร์หรือว่าสามีของเราเนี่ย จะสามารถเหมือนเลี้ยงดูเราได้ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น financial support form นะคะ ค่าธรรมเนียมของฟอร์มตัวนี้นี่จะอยู่ที่ 125 เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 4,100 บาทค่ะ หลังจากที่ขั้นตอนกระบวนการขอวีซ่าดำเนินไปนะคะ เราก็จะได้รับวันสัมภาษณ์ที่เราต้องเข้าไปสัมภาษณ์กับสถานทูตอเมริกาในประเทศไทยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ย เราจะต้องไปตรวจสุขภาพก่อน แล้วก็ได้รับวัคซีนต่างๆนะคะ ตามที่เขากำหนด ค่าใช้จ่ายในการตรวจร่างกายตรงนี้จะแตกต่างกันไปตามแต่ละโรงพยาบาลนะคะ แต่ตอนที่เราทำมาเนี่ยไปตรวจที่ BNH จะตกราคาประมาณ 6,000 บาท หลังจากที่เราไปสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว คนสัมภาษณ์บอกว่า เธอรอวีซ่าที่บ้านได้เลย เราจะต้องไปจ่ายค่าทำกรีนการ์ดอีกที ก็คือเหมือนค่าผลิตกรีนการ์ดนั่นเองนะคะ ส่วนนี้เนี่ยจะต้องจ่าย 220 เหรียญก่อนที่เราจะเดินทางเข้าประเทศนะคะ เพื่อที่พอเข้าประเทศไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับกรีนการ์ดมาส่งถึงที่บ้านเลย ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 7,200 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนสุดท้ายก็คือค่าเครื่องบินนะคะ ค่าเครื่องบินก็จะแล้วแต่แตกต่างกันไปเลยว่าเราเดินทางกี่คน เราไปสายการบินไหนอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะตกประมาณ 30,000 บาทต่อคนได้ ตอนนั้นเราเดินทางมาพร้อมกับสามีก็คือเข้าประเทศมาด้วยกันเลย ค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ก็เลยเป็นประมาณ 60,000 บาทนะคะ เอาละค่ะ เรามาสรุปรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ที่ใช้ในการย้ายมาอยู่ประเทศอเมริกานะคะ รวมๆคิดว่าคงไม่แตกต่างกันมากนะคะของแต่ละคน รวมทั้งสิ้นที่ต้องจ่ายไปก็คือ 105,600 บาทนะคะ ก็ยังไงถ้าใครที่จะเริ่ม start process การ apply ขอวีซ่าแต่งงานนะคะ ก็คือเตรียมเงินคร่าวๆไว้ประมาณนี้เลย เอาละค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะมาเจอกับ Penny Overseas และเรื่องราวอะไรนะคะ ต้องคอยติดตามนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย